เสร็จแล้ว
อืมจะแล้วแล้ว
เสร็จแล้ว
ข้างบนนี่ดูเอาลงมาจ้าลง ลงมา ลงมานี่นี่นี่หันตรงกลางๆนี่ก็ลงที่ยังมีอยู่นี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 ่ตรง เวลาคนหันชัดนะก็ ข้างบนน่ะ
แบะ
เห็นหน้าจ้ะย่อมเห็นหน้า เห็นหลานย่อม
ป้ามากี่นาทีอ่ะ
มาร์กประมาณชั่วโมงถึงสองชั่วโมงนะเจ้าเห็นหน้านี่นะเจ้า จะเป็นการ ย้อมโดยใช้เฮนน่าหรือว่าใบเทียนกิ่ง ผสมกับใบมีอัญชันกาแฟ มะนาวนะเจ้า มักไว้ชั่วโมงถึงสองชั่วโมงสีก็จะออกสีน้ำตาลออกทองส้มๆจ้ะ
เสร็จแล้วป้าเจี๊ยบ
โอเคขอบใจมากนะคะ